ครับ กับสวัสดีครับ กับสวัสดีทุกท่านนะครับ มาให้อาหารปลา โอ้ ตอนนี้มันแล่นไปไกลแล้ว ผมก็แล่นมานะครับ พอดีแฟนมาให้อาหารปลาครับ ก็เลยไอ้นั่นนะครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ซุมตัวนี้ก็ 4 5 6 ขีดนะครับเด้อ นี่ ประมาณ 3 ตัวโล 4 ตัวโลนะครับ มันไปยายไปหมดแล้ว <laughs> ปกติก็หว่านแถวนี้มันยังขึ้นมานะครับ นี่ล่ะ นะฮะ ปกติก็อยู่แถวเนี้ย มันยายไปกินทางไกลๆ แล้ว เอาพูนอยู่ไกลๆ พุ้นก็นู่นครับ มันไปพุ้นละไกลๆ พุ้น มาให้อาหารปลาครับผม ซุมนี้ตัวใหญ่นะครับ แล่นนำก้นเฮาเลยนะครับ สามสี่ตัว ห้าตัวนะครับ มากับหมา หมาอีจูดี้ หมาเขาเจ้า
อย่าโดดลงไป
<laughs> หมาเขาเจ้านะครับ
เห็นปลาบ่เลย
โอ้ อยู่ไกลๆ กับปลาค่อน้อยเริ่มขึ้นนะ มาขึ้นมากินละนะครับ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้มันมาร่วมกันเนี่ยนะฮะ สี่ นะฮะ รุ่นน้อยๆ ก็เริ่มมาขึ้นมากินแล้วนะครับ นี่ซุมรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นน้อยๆ ก็คือเริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วนะครับ พุ้นเป็นลายทั้งนะครับ ปกติต้องหว่านจุ่มเดียวนะครับ จุ่มเดียวมันจั่งอันนั้นนะครับ มากองกันอยู่นะครับ วันนี้พอดีหว่านใหญ่นะครับ มาผมแล่นมาบ่ทัน นี่ตัวน้อยๆ เนี่ย อันนี้ตัวประมาณ 2 นิ้วนะครับ ตัวประมาณ 2 นิ้วนี่แหละ 2 นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยมัน 2 นิ้วมือ 2 นิ้วมือเลยครับ เอามันขึ้นมากินนะครับ แดดส่อง น้ำใสนะครับ มันก็เลยงาม ทรงงามๆ จักหน่อยนะครับ รุ่นนี้ประมาณจักตัวโลก่อน ประมาณ 3 ตัวโลครับ ประมาณงามๆ ต้มแซ่บๆ นะครับ แต่ทางท่านได้กินนะครับ โอ้ ซุมรุ่นน้อยๆ ขึ้นมากินหลาย ฟังทั้งหมดครับ ไม่รู้ว่าอันนั้นเนาะ รุ่นน้อยๆ นะครับ ย่างไปมันก็สิหลบลง ย่างไปก็สิหลบลง เนี่ยซุมนี่นะ หมาซุมนี่มากินปลากูเนี่ย มึงอะ มึงอย่าโดดลงไปเด้อ ห่านี่ บ่แม่นคนนะครับ มาลักปลา โอ้ แม่นคนเด้อ มันคนเด้อมาลักปลา หมามาลักปลานะครับ มาทางนี้ก็สิมีปลาเข็งนะครับ นี่ เดี๋ยวเห็นบ่ ลูกปลาเข็งนะครับ หลายหลายนะครับ แฮงอยู่พี้แฮงหลายนะครับ ลูกปลาเข็ง อึ๊บ โอ้ ภาพมันสั่นนะครับ เพราะว่าซูมไว้นะครับ ลูกปลาเข็งหลายหลายนะครับ ปลาค่อเริ่มขึ้นมากินอาหารหลายแล้วครับ นี่ หว่านให้ซุมื้อซุมื้อมันก็สิขึ้นมานะครับ ขึ้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งซุมใหญ่ๆ กันนะครับ ไอ้พวกโตๆ กันนะ โอ้ โอ้ โอ้ย ถือกล้วย บักฮุ่งนะครับ ซุมใหญ่ไปกองพุ่นบ่ล่ะ ไปบ่ล่ะบ่ ผ่านไปหนีบ่ล่ะบ่ โอเคครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ มาให้อาหารปลานะฮะ อันนี้เป็นคลองปลูกเงาะนะครับ หลักๆ ปลูกเงาะนะครับ ผมฟางไปแล้ว เหลือฝุ่นมา เดี๋ยวสิได้ใส่ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่แล้วเดี๋ยวอัปเดตทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆ นะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ